ครับ คลิปนี้เรามาดูการปรับแต่ง dpi มือถือ True กัน เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ เปิด oem แล้วก็ปรับแต่ง dpi ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะเข้าสู่การตั้งค่านะครับ จากนั้นไปที่เกี่ยวกับนะนะครับ เราจะดูหมายเลขรุ่นของเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้ที่ดูนะครับตามเลขรุ่นตัวเนี้ยนะ ให้ท่านเลื่อนมาที่คำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ มันจะมีหมายเลขรุ่นให้ดูอยู่ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยหมายเลขรุ่นนะครับ ก็เป็นตัว Smart สี่ จี Gen C ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการเปิดโหมดนักพัฒนาเนี่ย บางเครื่องมันจะเคาะคำว่าหมายเลขรุ่นนะ ถ้าไม่ได้นะครับ ให้ท่านดูที่คำว่าหมายเลขบิลนะครับ เคาะตามนี้เลย เนี่ย ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราเคาะถูกจุดแล้วครับ ถ้าเราเคาะได้เสร็จเรียบร้อย มันจะมีนักพัฒนาซอฟต์แวร์โผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ยแบบนี้ อ่า สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์กดเข้าไปครับทีนี้ พอกดเข้ามานะครับ ถ้ามือถือยังไม่เคยเปิดเนี่ย มันจะปิดแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปใหม่นะครับ ลองเปิดเข้าไปใหม่ โอเค จากนั้นก็ให้ทำการกดเปิดครับ เขาก็จะมีการแจ้งเตือนโผล่ขึ้นมานะครับ ทีนี้อันแรกเลยที่เราจะเปิดคือ oem นะครับ oem ตัวนี้จะมีประโยชน์ยังไง ก็คือถ้าเราเปิดแล้วนะครับ เวลาเราล้างเครื่องหรือรีเซ็ตคืนค่าจากโรงงานเนี่ย มันจะสามารถกดข้ามอีเมลได้นะครับ มันจะไม่ติด มันจะไม่ติด Gmail อ่า จากนั้นก็ทำการเลื่อนลงมาครับ เราจะทำการปรับอันแรกเลยคือการปรับการเคลื่อนไหวของระบบตัวเครื่องนะครับ มันจะมีตัวปรับอยู่ตัวเนี้ยนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ การเคลื่อนไหวเขาจะกำหนดมาอยู่ที่หนึ่งนะครับ เราสามารถปรับต่ำกว่านั้นได้โดยมันจะมีคำว่า ศูนย์จุดห้า กับหนึ่งนะนะครับ ถ้าเราปรับยิ่งสูงนะครับ มือถือจะยิ่งการแสดงผลจะยิ่งช้านะครับ อ่า ดังนั้นในการ อ่า ปรับแต่งตัวนี้นะครับ ให้เราปรับไปที่สัก ศูนย์จุดห้า จะดีนะครับ หรือถ้าท่านไหนอยากเอาแบบเร็วเลยก็คือไม่มีการแสดงผลเลยก็เอาเป็นศูนย์นะครับ ก็ได้ปิดการใช้งานไปเลย แต่ถ้าเราปิดลงไปมันก็การทำงานมันจะไม่ smooth เท่าไหร่ ก็เปิดสัก ศูนย์จุดห้า ได้นะครับ เปลี่ยนไปจากหนึ่งเนี่ยไปที่ ศูนย์จุดห้า แทน อ่า ตัวนี้เป็นการปรับแต่ง dpi นะครับ หรือความกว้างนะครับ ความกว้าง ตัวนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้นะ ตัวนี้ ตัวเลขที่เขากำหนดมาจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ทีนี้ถ้าเรายิ่งใส่ตัวเลขยิ่งเยอะเนี่ย ตัวหนังสือจะยิ่งเล็กลงนะครับ อ่า ดังนั้นในการปรับตัวนี้ถ้าท่านยิ่งใส่ตัวหนังสือยิ่งเยอะเนี่ยนะครับ อ่า บางท่านนี่ใส่ทีเดียว ห้าร้อย หกร้อย เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นในการปรับนี่แนะนำให้ปรับทีละนิดนะครับ อย่าปรับเยอะจนเกินไป ถ้าปรับเยอะมากๆเนี่ยมือถือเรามันอาจจะทำงานมีปัญหาได้นะครับ ดังนั้นค่อยๆปรับไล่ดูนะครับ ว่ามือถือเรารองรับได้เท่าไหร่ ส่วนการปรับแล้วมันมีประโยชน์ยังไงหลายท่านคงรู้แล้วล่ะนะครับ คนที่มาดูเนี่ยน่าจะรู้แล้วว่าเออการปรับแต่ง dpi มันคืออะไรนะครับ อ่า นอกจากนั้นนะครับ มีอะไรอีกนะครับ เราสามารถเร่งการทำงานของ จี พี ยู ได้นะ จี พี ยู คือกราฟิกนะครับ ถ้าเราใช้พวก การทำงานเกี่ยวกับแค่ สองจี เนี่ย เราสามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับ จะเร่งการทำงานของตัวเครื่องได้ แต่ว่าถ้าปรับแล้วไปเล่นเกมเนี่ย เกมในปัจจุบันมันเป็น สาม มิตินะครับ ดังนั้นถ้าเราเปิดตัวนี้มันอาจจะทำให้มือถือคุณภาพการทำงานต่ำลงไปอีกนะ ดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ การแสดงการทำงานของ ซี พี ยู ถ้าเราอยากให้เครื่องโชว์การทำงานของ ซี พี ยู เราก็สามารถเปิดตัวนี้ได้นะครับ เห็นไหม เมื่อ ซี พี ยู ทำงานนะครับ มันทำงานหนัก ทำงานช้า ทำงานเร็ว อะไรยังไงเนี่ย เราสามารถเปิดตรงนี้เพื่อดูได้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าไม่เก็บกิจกรรมล่ะ ไม่เก็บกิจกรรมหมายความว่า ถ้าเราไปเข้าแอปอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ถ้าเรากด กดออก หมายถึงว่ากดตรงกลางพักลงเนี้ย มันจะปิดการทำงานของแอปตัวนั้นเองอัตโนมัตินะครับ อ่า ก็คือไม่ปิดกิจกรรมนั่นเอง ที่จะทำให้มือถือเราไม่ มันจะไม่ถูกดึงแรมไปใช้ในช่วงที่ถูกพักอะพูดง่ายๆนะ นะครับ อันนี้อันต่อมาตัวนี้บังคับให้แอปพลิเคชันไปติดตั้งใน Memory Card ได้นะ นะครับ ดังนั้นมือถือเครื่องนี้สามารถทำได้นะครับ สามารถย้ายแอปเข้า Memory ได้ แต่เราต้องเปิดตัวนี้นะครับ ที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นี้ แล้วถ้าเปิดเสร็จเรียบร้อยไปทำยังไงทีนี้ อ่า ถ้าเราอยากย้ายแอปเข้าที่ Memory เนาะ ขั้นแรกเลยนะครับ มือถือต้องมีเมมนะ ถ้าไม่มี Memory มันก็ย้ายไม่ได้นะครับ เช่นมือถือเครื่องนี้มันไม่มี Memory ที่ผมดู มันมีเฉพาะความจำภายใน แล้วถ้าเวลาเราจะย้ายเราจะย้ายยังไง ให้ไปที่ตั้งค่าแล้วไปที่คำว่า Application นะครับ ไปที่ตั้งค่าแล้วครับ ไปที่คำว่า Application ไปที่จัดเก็บข้อมูลมือ อ่า ไปที่ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราดูนะครับ มันช้านิดนึง มือถือเครื่องนี้รู้สึกว่าแรมน่าจะแค่หนึ่งนะครับ โอเค เช่นสมมติว่าผมจะย้าย Facebook ใช่ไหม Facebook เนี่ยปกติมันจะย้ายได้นะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นแอปที่ลงเพิ่มนะครับ เนี่ยเรากดที่คำว่าที่จัดเก็บตัวเนี้ย อ่า ถ้ามันมี Memory มันจะมีคำว่าย้ายข้อมูลไป เอส ดี card ตรงเนี้ยครับ แต่ตรงนี้มันไม่มี Memory มันก็เลยไม่ขึ้น อ่า นะครับ หลังจากที่เราเปิดตรงนั้นนะ นะครับ เราก็สามารถสั่งย้ายแอปตัวนี้ได้นะครับ พอย้ายแอปตัวนี้ไปที่ Memory ก็จะทำให้พื้นที่มือถือเราไม่เต็มอ่ะนะครับ ก็จะช่วยได้ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นการปรับแต่งเกี่ยวกับมือถือ True นะครับ การปรับแต่ง dpi เปิดโหมดนักพัฒนาเปิด oem เนาะนะครับ ก็ลองไปใช้ดูครับ น่าจะมีประโยชน์นะครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ